จงเตรียมตัวให้พร้อมเพราะการดวลฟุตบอลระดับเอเชียครั้งนี้ไม่ใช่แค่เกมแข่งขันแต่เป็นการทดสอบความแข็งแกร่งของทีมไทยในเวทีโลกและนี่อาจเป็นจุดเริ่มต้นของความสำเร็จหรือความผิดหวังที่หลายคนเฝ้าจับตาซึ่งทำให้เราต้องการรู้ว่ามาร์ค แจ็คสันกุนซือชาวอังกฤษจะนำบุรีรัมย์ยูไนเต็ดไปสู่ชัยชนะในศึก AFC Champions League Elite สองพันยี่สิบห้า ยี่สิบหก หรือไม่แต่ก่อนอื่นมาดูรายละเอียดการแข่งขันนี้กันก่อน ความเคลื่อนไหวล่าสุดก่อนการแข่งขันฟุตบอล AFC Champions League Elite หรือที่เรียกว่า ซี เอล Elite ในภาษาอังกฤษซึ่งเป็นการแข่งขันฟุตบอลระดับสูงสุดของเอเชียที่รวบรวมทีมชั้นนำจากทั่วทวีปเพื่อชิงแชมป์ผู้ยิ่งใหญ่รอบลีกสเตจนัดที่สามได้จุดประกายความตื่นเต้นขึ้นอีกครั้งเมื่อบุรีรัมย์ยูไนเต็ดซึ่งอยู่ในอันดับที่เจ็ดของกลุ่มด้วยคะแนนรวมสามแต้มเตรียมออกไปเยือนเมลเบิร์น ซิตี้ เอฟซี ทีมที่ยังคงรั้งอันดับสุดท้ายของกลุ่มโดยไร้แต้มจากการเล่นสองนัดแรกเกมนี้จะฟาดแข่งกันในวันอังคารที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่สนามเมลเบิร์นเรคแทงกูล่าสเตเดียมโดยเริ่มเตะเวลา สิบสี่นาฬิกาสี่สิบห้านาทีตามเวลาประเทศไทยและจะถ่ายทอดสดผ่านช่อง YouTube บี จี Sport นี่คือโอกาสสำคัญสำหรับบุรีรัมย์ที่จะสะสมแต้มเพื่อทะลุเข้าสู่รอบต่อไปแต่สำหรับเมลเบิร์น ซิตี้ เอฟซี ก็อาจเป็นช่วงเวลาที่พวกเขาต้องพลิกสถานการณ์จากจุดตกต่ำเช่นกัน และนี่คือจุดที่หลายคนอาจมองข้ามไปการเตรียมตัวของทั้งสองทีมที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงบุรีรัมย์มีกุนซือใหม่ที่เพิ่งเข้ามาบัญชาการคนใหม่ในขณะที่เมลเบิร์นยังคงต่อสู้กับปัญหาความไร้เสถียรภาพล่าสุดเมื่อวันที่ ยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้มีการแถลงข่าวก่อนการแข่งขันที่ห้องแถลงข่าวของสนามโดยทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนำโดยมาร์ค แจ็คสันหัวหน้าผู้ฝึกสอนคนใหม่ซึ่งเคยคุมทีมเซ็นทรัลโคสต์มาริเนอร์ในลีกออสเตรเลีย เอลีกซึ่งเป็นลีกฟุตบอลอาชีพสูงสุดของออสเตรเลียพร้อมด้วยเคอร์ติส กู๊ดปราการหลังทีมชาติออสเตรเลียที น่าเติบโตมาจากอะคาเดมีของเมลเบิร์น ซิตี้ เอฟซี ให้สัมภาษณ์เพื่อเปิดเผยความพร้อม มาร์ค แจ็คสันแสดงความมั่นใจอย่างเต็มเปี่ยมในการคุมทีมใหม่ในศึกใหญ่ระดับเอเชีย โดยบอกว่ามันเป็นทั้งความท้าทายและเกียรติยศที่ยิ่งใหญ่เขายืนยันว่าทีมพร้อมเต็มร้อยสำหรับเกมนี้ผมรู้สึกตื่นเต้นมากที่ได้มาทำงานกับสโมสรใหม่และเป็นตัวแทนของประเทศไทยทีมให้การต้อนรับผมอย่างอบอุ่นทั้งสตาฟและนักเตะทุกคนเข้าใจแนวทางที่เราต้องการจะเล่นเราพร้อมแล้วสำหรับเกมนี้และต้องการชัยชนะเพื่อกลับมามีลุ้นเข้ารอบเขาอธิบายเพิ่มเติมเพื่อให้ทุกคนเข้าใจง่ายขึ้นว่าการเตรียมตัวครั้งนี้ไม่ใช่แค่การซ้อมร่างกายแต่รวมถึง การปรับแนวคิดและกลยุทธ์เพื่อให้ทีมเดินหน้าต่อไปได้ ดังตัวอย่างเช่นการศึกษาคู่แข่งอย่างละเอียดเพื่อหาจุดอ่อนที่สามารถโจมตีได้ กุนซือชาวอังกฤษยังพูดถึงเมลเบิร์น ซิตี้ เอฟซี อย่างรู้จักเป็นอย่างดีเพราะเคยทำงานในลีกออสเตรเลียมาแล้วสองปีเราศึกษาพวกเขามาบ้างแต่สิ่งสำคัญคือการโฟกัสที่ทีมของเราเองเราจะพยายามเล่นในสไตล์ของบุรีรัมย์และแสดงให้เห็นถึงแนวทางของเราในสนามนี่อาจเป็นส่วนที่หลายคนเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยเพราะบางคนอาจสงสัยว่าความรู้เรื่องเมลเบิร์นจะช่วยแจ็คสันนำทีมไทยเอาชนะได้จริงหรือไม่แต่สำหรับแรงกดดันจากการเข้ามาแทนที่ออสมาลอสผู้ที่พาบุรีรัมย์คว้าแชมป์สี่สมัยในฤดูกาลก่อนหน้าแจ็คสันยอมรับว่ามันเป็นเร อึ่งท้าทายแต่ก็เป็นแรงบันดาลใจที่ดีสโมสรใหญ่ย่อมมีแรงกดดันแต่ผมมองว่านั่นคือสิ่งที่ดีมันทำให้เราต้องโฟกัสและพัฒนาอย่างต่อเนื่องผมเคารพในสิ่งที่ทีมเคยทำได้และจะค่อยๆใส่แนวทางของผมเข้าไปอย่างเป็นธรรมชาติเขาอธิบายเพิ่มเติมว่าการสืบทอดตำแหน่งกุนซือในสโมสรดังขนาดนี้มักจะมาพร้อมกับความคาดหวังสูงซึ่งอาจทำให้ทีมใหม่ต้องปรับตัวอย่างรวดเร็วแต่ก็เป็นโอกาสในการสร้างเอกลักษณ์ใหม่เช่นการนำเทคนิคจากลีกออสเตรเลียมาปรับใช้กับสไตล์ไทยเพื่อให้แข็งแกร่งขึ้น ด้านเคอร์ติส กู๊ดก็แสดงความรู้สึกพิเศษต่อการกลับมาที่ถิ่นเก่าของเขามันรู้สึกแปลกแต่ก็น่าตื่นเต้นมากที่ได้กลับมาที่นี่อีกครั้งในฐานะคู่แข่ง ผมยังรู้จักนักเตะและทีมงานหลายคนดีเกมนี้จะเป็นแมตช์พิเศษสำหรับผมแน่นอนโดยเฉพาะการได้เจอกับรุ่นน้องที่เคยร่วมซ้อมอย่างแม็กคาปูโตกองหน้าเบอร์สิบเจ็ดที่พัฒนาอย่างรวดเร็วจนกลายเป็นกำลังหลักของทีมเขาบอกเช่นนี้เพื่อให้เห็นภาพชัดเจนขึ้นว่าการแข่งขันครั้งนี้ไม่ใช่แค่การเล่นฟุตบอลแต่ยังผสมผสานเรื่องส่วนตัวและความสัมพันธ์ในอดีตซึ่งอาจส่งผลต่อจิตใจของนักเตะทอ ทั้งสองฝั่งกู๊ดยังพูดถึงจุดแข็งของเมลเบิร์น ซิตี้ เอฟซี ว่าพวกเขาเป็นทีมที่มีเกมรับแข็งแกร่งและครองบอลได้ดีพวกเขาจะทำให้เกมนี้ไม่ง่ายสำหรับเราแต่ผมและเพื่อนร่วมทีมก็พร้อมที่จะสู้เต็มที่และนี่แหละคือจุดที่อาจสร้างความขัดแย้งเพราะบางคนอาจเห็นว่าการมีนักเตะอย่างกู๊ดที่รู้จักทีมฝ่ายตรงข้ามดีจะเป็นข้อได้เปรียบหรือข้อเสีย อาจเป็นข้อได้เปรียบในการคาดเดาแผนแต่ก็อาจสร้างความอ่อนไหวทางอารมณ์ได้เช่นกัน สำหรับผลงานในสองนัดแรกของรอบลีกสเตจบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเปิดบ้านชนะยะโฮดารุนทักซิมจากมาเลเซีย สองถึงหนึ่ง ก่อนที่จะบุกไปพ่าย เอฟ ซี โซลจากเกาหลีใต้ ศูนย์ถึงสาม ทำให้มีคะแนนสะสม สาม แต้มในขณะที่เมลเบิร์น ซิตี้ เอฟซี เปิดบ้านแพ้ซานเฟรสฮิโรชิมาจากญี่ปุ่น ศูนย์ถึงสอง และบุกไปพ่ายวิสเซลโกเบจากญี่ปุ่นเช่นกัน ศูนย์ถึงหนึ่ง ยังคงไร้แต้มจากสองเกมแรกของกลุ่มนี้คือสถานการณ์ที่ทำให้เกมนี้ยิ่งน่าสนใจเพราะบุรีรัมย์ต้องการชัยชนะเพื่อขึ้นอันดับในขณะที่เมลเบิร์นต้องพลิกสถานการณ์เพื่อไม่ตกกลุ่มแต่เนิ่นๆและนี่คือส่วนที่หลายคนอาจมองว่าเป็นความขัดแย้งที่น่าสนใจจริงๆแล้วมาร์ค แจ็คสันจะสามารถนำทีมไทยสู่ความสำเร็จในซีลีกได้หรือไม่โดยเฉพาะเมื่อต้องเผชิญกับแรงกดดันจากแฟนบอลที่เคยชินกับออสมาลอสหรืออาจเป็นการนำทีมไปในทิศทางใหม่ที่สดใหม่และน่าตื่นเต้นคุณคิดอย่างไรแจ็คสันจะพิสูจน์ตัวเองในเกมนี้หรือเปล่า การมีเคอร์ติส กู๊ดกลับมาดวลอดีตต้นสังกัดจะเป็นปัจจัยสำคัญในการพลิกสถานการณ์หรือไม่แชร์ความเห็นของคุณในคอมเมนต์ได้เลยครับใครเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับแนวทางของกุนซือใหม่หรือมีมุ มองมองอื่นๆที่น่าสนใจรออ่านความเห็นจากเพื่อนๆทุกคนนะครับ